ก่อนอื่นเราขอเริ่มจากภาพรวมของตลาดแป้งเด็ก ตลาดนี้ถือเป็นตลาดที่มีลักษณะเฉพาะเพราะสินค้าต้องสัมผัสผิวเด็กโดยตรงผู้บริโภคจึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยความอ่อนโยนและความไว้วางใจในแบรนด์เป็นอันดับแรก ในประเทศไทยแบรนด์ที่โดดเด่นในตลาดนี้คือจอห์นสันเบบี้ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกและแคร์ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยที่คนคุ้นเคยกันดี วัตถุประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้คือเพื่อวิเคราะห์และเปรียบเทียบ จุดแข็งจุดอ่อนกลยุทธ์การตลาดรวมถึงแนวทางการวางตำแหน่งทางการตลาด Positioning ของทั้งสองแบรนด์ เริ่มจากฝั่งแบรนด์แคร์ แป้งเด็กแคร์อยู่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบ ปีผลิตโดยบริษัทโคเกตโพโมไลท์ไทยแลนด์ จุดเด่นของแบรนด์คือความอ่อนโยนเหมาะกับผิวเด็กไทย ซึ่งสอดคล้องกับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ในช่วงแรกแคร์มีแค่แป้งเด็กสูตรธรรมดาเท่านั้น แต่ต่อมาก็ขยายลายสินค้าเช่นแป้งสูตร Active Fresh สำหรับเด็กโตโลชั่นอาบน้ำครีมบำรุงผิวและครีมกันแดดเด็ก แบรนด์แคร์ใช้แนวคิดการตลาดที่อบอุ่นและเป็นกันเองเช่นสโลแกน หอมสะอาดสดชื่นอ่อนโยนต่อผิวลูกน้อย โดยมักสื่อสารผ่านภาพของครอบครัวไทยเพื่อสร้างความรู้สึกใกล้ชิดและความคุ้นเคยกับผู้บริโภค ต่อมาคือแบรนด์จอห์นสันเบบี้ซึ่งอยู่ในเครือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก และถือว่าเป็นแป้งเด็กแบรนด์แรกของโลก จอห์นสันมีภาพลักษณ์ของความอ่อนโยนและปลอดภัยเหมาะกับผิวเด็กแรกเกิด ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั่วโลกมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี สโลแกนที่ทุกคนคุ้นเคยคือ because babies deserve our best หรือในภาษาไทยคือ เพราะลูกน้อยสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามในช่วงปี สองพันสิบ แบรนด์เผชิญกับปัญหาข่าวเกี่ยวกับส่วนผสมทอส ซึ่งอาจก่อความกังวลด้านสุขภาพ ทางบริษัทจึงตัดสินใจเปลี่ยนสูตรทั่วโลกมาใช้ Cornstarch Base ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อยืนยันถึงความปลอดภัย ในด้านการวิเคราะห์ SWOT ของแป้งเด็กแคร์ จุดแข็ง Strengths คือความเป็นแบรนด์ไทยที่เข้าใจผู้บริโภคไทยดีมาก ทั้งเรื่องสภาพอากาศการใช้งานและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่หลายคนคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก จุดอ่อน Weaknesses คือภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ยังดูเป็นสินค้าระดับแมสทำให้เข้าถึงกลุ่มพรีเมียมยาก และอาจยังไม่สื่อสารเรื่องความปลอดภัยของส่วนผสมได้ชัดเจนเท่าที่ควร โอกาส Opportunities คือการปรับสูตรให้เป็น Talc free และพัฒนาลายผลิตภัณฑ์ที่เน้นธรรมชาติเพื่อตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพของคุณแม่ยุคใหม่ ภัยคุกคาม Threats คือการแข่งขันจากแบรนด์ต่างประเทศและแบรนด์อินดี้ที่เน้น Natural และออร์แกนิก ซึ่งกำลังมาแรงในตลาดตอนนี้ค่ะ สำหรับจอห์นสันเบบี้ จุดแข็ง Strengths คือความน่าเชื่อถือระดับโลก มีประสบการณ์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี และมีผลิตภัณฑ์หลากหลายครบทุกกลุ่ม เช่นแชมพูโลชั่นและออยล์เด็ก ซึ่งช่วยสร้างแบรนด์ loyalty ได้ดีมาก จุดอ่อน Weaknesses คือราคาที่สูงกว่าคู่แข่ง และยังมีเงาของข่าวเก่าเกี่ยวกับเทลที่ต้องฟื้นความเชื่อมั่นในระยะยาว โอกาส Opportunities คือการใช้จุดแข็งด้านงานวิจัยและความเชี่ยวชาญทางการแพทย์มาพัฒนาสินค้ากลุ่ม Clean Label หรือ Organic Certified และภัยคุกคาม Threats คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่อาจลดการใช้แป้งเด็กรวมถึงการแข่งขันจากแบรนด์ธรรมชาติในตลาดออนไลน์ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์ เอส ที พี ของแคร์แบ่งตลาดตามลักษณะประชากรเป็นกลุ่มคุณแม่วัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีรายได้ปานกลาง โดยเลือกตลาดเป้าหมายคือกลุ่มแม่ยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความสะอาดและความคุ้มค่า สำหรับ Positioning Care วางตัวเป็นแบรนด์แป้งเด็กที่อ่อนโยนคุ้มค่าเหมาะกับผิวเด็กไทย โดยใช้ภาพลักษณ์ของความอบอุ่นความเรียบง่ายและกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นจุดขายหลัก ส่วนของจอห์นสันนั้นแตกต่างออกไป กลุ่มเป้าหมายหลักคือคุณแม่รุ่นใหม่ในเมืองรายได้ปานกลางถึงสูงที่ใส่ใจความปลอดภัยของลูก พร้อมที่จะจ่ายเพิ่มเพื่อแบรนด์ที่เชื่อถือได้ Positioning คือ แบรนด์ที่อ่อนโยนระดับโลกปลอดภัยผ่านการทดสอบทางการแพทย์ โดยเน้นการสื่อสารแบบ Emotional Branding ผสมกับข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างทั้งความรู้สึกอบอุ่นและความมั่นใจค่ะ ในด้านผลิตภัณฑ์แป้งเด็กแคร์ใช้จุดแข็งด้าน ความคุ้นเคยและอ่อนโยน เป็นหัวใจหลักของแบรนด์ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดผ่านการทดสอบทางผิวหนัง และมีเนื้อแป้งที่ละเอียดเหมาะกับสภาพอากาศของเมืองไทย ล่าสุดแบรนด์ยังพัฒนาไลน์เทอร์ฟรีเพื่อสร้างภาพลักษณ์ความปลอดภัยมากขึ้น ด้านราคาแคร์ใช้กลยุทธ์ที่เข้าถึงง่ายเน้นความคุ้มค่าทำให้แบรนด์สามารถครองตลาดในกลุ่มครอบครัวรายได้ปานกลางได้ดีมาก จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบหลักที่ทำให้ผู้บริโภคกลับมาซื้อซ้ำ ด้านช่องทางจัดจำหน่ายแคร์ถือว่าทำได้ดีมาก เพราะเข้าถึงทุกพื้นที่ของไทยทั้งตลาดนัดร้านยาและออนไลน์ ทำให้สินค้าซื้อหาได้ง่าย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่รักษายอดขายได้อย่างต่อเนื่อง ในด้านการสื่อสารการตลาดแคร์จะเน้นโทนอารมณ์อบอุ่นใช้เรื่องราวของแม่และลูกเพื่อสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ พร้อมใช้รีวิวจริงจากคุณแม่และโปรโมชั่นบนออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคยุคดิจิทัล โดยสรุปความได้เปรียบของแคร์คือ ความคุ้มค่าและความคุ้นเคยของแบรนด์ แม้จะไม่ใช่แบรนด์พรีเมียมแต่สามารถครองใจผู้บริโภคไทยได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับจอห์นสันค่าจุดเด่นสำคัญคือ คุณภาพและความปลอดภัยระดับโลก แบรนด์ใช้จุดแข็งด้านงานวิจัยมาสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค โดยเน้นว่าสินค้าทุกตัวผ่านการทดสอบทางคลินิก และในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ปรับสูตรทั้งหมดเป็น cornstarch base เพื่อยืนยันความปลอดภัยสูงสุด ด้านราคาจอห์นสันตั้งราคาค่อนข้างสูงกว่าคู่แข่งเพื่อสะท้อนถึงคุณภาพและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม กลยุทธ์นี้ช่วยรักษาความเชื่อมั่นและความภักดีของลูกค้าที่พร้อมจ่ายเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก ด้านช่องทางจัดจำหน่ายจอห์นสันมีความแข็งแรงมาก เพราะเป็นแบรนด์สากลที่มี supply chain ทั่วโลก การวางสินค้าในห้างชั้นนำช่วยเสริมภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ ในส่วนการสื่อสารจอห์นสันใช้กลยุทธ์ผสมระหว่างความอบอุ่นทางอารมณ์กับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างความรู้สึกว่าแบรนด์นี้ทั้ง รักและเข้าใจลูก และปลอดภัยเชื่อถือได้ไปพร้อมกัน สรุปความได้เปรียบของจอห์นสันคือ Trust และคุณภาพ ซึ่งทำให้แบรนด์สามารถรักษาความเป็นผู้นำในตลาดแป้งเด็กได้ยาวนานแม้จะมีคู่แข่งใหม่ๆเข้ามาในตลาด ถ้าเปรียบเทียบกันในแผนภาพ แป้งเด็กแคร์จะอยู่ในฝั่ง Value for คือเน้นความคุ้มค่าและความคุ้นเคยของแบรนด์ ส่วนจอห์นสันอยู่ในฝั่ง Premium Safety คือเน้นความปลอดภัยและการรับรองจากแพทย์ จะเห็นว่าทั้งสองแบรนด์มีจุดยืนที่ต่างกัน แต่จุดรวมคือความอ่อนโยนและความใส่ใจในผิวลูกน้อย สรุปแล้วค่ะ แคร์เหมาะกับตลาดมวลชนมีโอกาสพัฒนาได้อีกมากหากปรับภาพลักษณ์ให้ทันสมัยและเพิ่มการสื่อสารเรื่องความปลอดภัยของสูตร ส่วนจอห์นสันเบบี้ยังคงเป็นผู้นำในตลาดระดับพรีเมียมแต่ต้องเน้นการสร้างความเชื่อมั่นในสูตรใหม่และปรับตัวสู่โลกดิจิทัลให้มากขึ้น ข้อเสนอแนะสำหรับทั้งสองแบรนด์คือการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ให้เข้าถึงแม่ยุคใหม่มากขึ้นเช่นรีวิวจากคุณแม่จริงการร่วมมือกับโรงพยาบาลหรือการทำคอนเทนต์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวลูก สุดท้ายนี้พวกเรามองว่าทั้งแป้งเด็กแคร์และจอห์นสันต่างมีคุณค่าในแบบของตัวเองหนึ่งแบรนด์โดดเด่นเรื่องความคุ้นเคยของคนไทย ส่วนอีกแบรนด์โดดเด่นในระดับโลก และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตลาดแป้งเด็กยังคงมีความหลากหลายและน่าสนใจ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วแป้งเด็กแคร์เด่นในด้านความเข้าถึงและราคาคุ้มค่า ส่วนจอห์นสันเด่นในด้านความเชื่อมั่นและมาตรฐานระดับสากล ทั้งสองแบรนด์จึงสามารถอยู่ร่วมกันได้ในตลาดเพราะตอบโจทย์คนละกลุ่มลูกค้า